พาร์ทฟรีให้ของน้อยจังเลย จะเติมเองก็แพง ร้าน EEEE Store บริการจำหน่าย pass แบบ gift rate พิเศษ อันนี้หรือว่าอันนี้หรือว่าอันนี้ จะเพชร จะลูกเต๋า จะ trade จะโซ่ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาดูอัปเดต ห้า Roadmap นะครับของ Map Anime Defender ที่มันจะเข้ามานี่ครับเป็นอัปเดตที่พูดได้เลยครับว่าค่อนข้างใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวอัปเดตนี้จะชื่อว่า Athenex Realm นะครับ โดยความหมายของ Athenex เนี่ยก็ไม่ค่อยไม่น่าจะมีนะครับอ่าน่าจะมาจากเทพีอาเทนานะครับของฝั่งกรีกแล้วก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่ง Next นะครับที่เอามาผสมกัน ก็อันนั้นไม่ค่อยสำคัญครับ เราไปดูที่ตัว roadmap กันดีครับว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างครับ Here what we have in mind the big one please vote the poll นะครับก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของโพลด้านล่างด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนะครับว่าตอนนี้ community เนี่ยโหวตไปทิศทางไหนนะครับสำหรับอัปเดตนี้ครับดินแดนใหม่ครับ Athenex ครับ A new realm will appear belong the goddess Athenex นะครับก็เป็นดินแดนใหม่นะครับ ตามธีมของเขาเลยธีม Athenex คุณสามารถไปโลกนี้ได้นะครับ โดยที่เพื่อคุณเนี่ยจะไปรับตัวละคร unit ใหม่นะครับ เป็น Fire Cast Warrior เป็นนักรบของตัวเทพีนี้นะครับ แล้วก็นำกลับมาโลกเดิมได้ โดยที่ใน realm นะครับในโลกใหม่นะครับจะเรียกว่าโลกใหม่นะ ในโลกใหม่นะครับ คุณจะสามารถเล่น map ที่ค่อนข้างที่จะ unique ครับพิเศษนะครับ แล้วก็มี challenge แล้วก็มี Battle Pass พิเศษสำหรับการ summon ตัว unit ใหม่นะครับที่อยู่ในตู้นะครับ โดยที่คุณเนี่ยครับสามารถเอาตัวละครเข้าไปในโลกนั้นนะครับได้แค่สาม unit เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยครับ เราต้องเลือกไปดีๆครับว่าจะเอาตัวอะไรไป และคุณไม่สามารถออกโลกนั้นได้ โดยที่คุณไม่มีตัว Alternate Key นะครับ เป็นไอเทมที่สามารถได้รับจากโลกนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่สามารถนำตัวละคร Realm Unit ครับหรือคือตัวละครจากโลกใหม่เนี่ยกลับมาโลกเดิมได้ครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไอเทม Alternate Theater นะครับที่จะมีความสามารถในการดึงตัวละครกลับมาหนึ่ง unit นะ โดยที่เราต้องเอาไอเทมนี้ไปผสมกับตัว Alternate Key ที่มีก่อนหน้านี้ในการพาตัวละครนะครับกลับมาที่โลกเดิม ถือว่าค่อนข้างสร้างเงื่อนไขเลยอีเวนต์เนี่ยจะต้องใช้เวลสามสิบนะครับเพื่อจะเล่นแล้วก็คุณสามารถเก็บไอเทมพวกนี้ออกมาจากโลกนั้นได้ด้วยนะครับ ก็ออกมาได้เป็นอีกโลกหนึ่งเลยครับเป็นแบนเนอร์ใหม่ครับเป็น trial banner นะครับ ก็ในตัว realm นะครับจะมีทั้งหมด สาม ตู้นะครับให้สุ่มแล้วก็มี สิบเอ็ด ตัวละครใหม่นะครับแล้วก็แต่ละตู้เนี่ยจะมีตัว Secret แล้วก็ตัว Mythic ที่แตกต่างออกไปนะครับ แล้วก็ strength หลากหลาย different strength อันนี้น่าจะหมายถึงตัวละครที่เก่งในหลากหลายด้านครับ ไม่ได้แบบเป็นประเภทเดียวครับ โดยแต่ละตู้เนี่ยจะใช้เป็นค่าไอเทมสุ่มนะ currency เนาะเป็นเงินสุ่มนะครับสามแบบครับเป็น Aqua Solar แล้วก็ Flame Token นะครับ ผมก็จะขึ้นภาพไปดูนะครับ ตัวสามอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาลบรูปไปแล้ว แต่ว่าในคลิปน่าจะถ่ายทันอยู่นะครับ ก็เราก็จะฟาร์มตัวโทเค็นอะไรเงี้ยได้จากด่านที่ สาม ด่านมันจะมี สาม ผ่านให้เลือกฟาร์มนะครับ ก็คือเราจะเลือกฟาร์มด่านไหนเนี่ย ก็จะให้เป็นโทเค็นอันนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นการเลือกเลยครับว่าเราจะฟาร์มด้านไหนมากกว่ากันนะครับนะครับ มาในส่วนของ Battle Pass นะครับ Athenex Battle Pass นะครับ โดยเนี่ยคุณจะได้ เอฟ ทู พี Battle Pass ครับ หรือ Battle Pass แบบฟรี แล้วก็ Battle Pass Premium ซึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า tier ครับ แต่ว่า Battle Pass อันเนี้ยถ้าคุณเล่นครบแล้วเนี่ยครับ คุณสามารถเล่นใหม่ได้ครับ เป็น reset ได้ครับ โดยที่ใน pass ก็จะมีพวก key กับในตัว Theater นะครับ คือเป็น pass เนี่ยที่เราต้องเล่นนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับตัวกุญแจกับไอเทมนะครับที่จะดึงตัวละครนั้นกลับมาโลกเดิมนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเจ๋งนะครับ เป็นการสร้างอีกโลกหนึ่งเลยครับ ไม่ใช่เป็นโหมดใหม่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเป็น โลกใหม่ครับที่มีโหมดคล้ายๆกันครับมาครับเป็น Alternate Challenge นะครับก็จะมี Challenge เหมือนกันที่โลกนู้นครับเป็นอีก game mode หนึ่งเลย โดยที่ Challenge ใน game mode เนี่ยผมลองอ่านดูคร่าวๆแล้วมันค่อนข้างแตกต่างจาก Challenge ที่เราเคยเล่นกันมาแบบทั้งหมดทั้งสิ้นเลยครับเพราะว่ามันเป็น Challenge ที่ค่อนข้างท้าทายมากกว่า แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับทัวร์นาเมนต์ของ เอ เอ นะครับที่มีบอร์ดทุกสัปดาห์นั้นนะครับโดยด้านแรกครับ Boss Only Challenge ครับคือใน Challenge เนี่ยจะมีเฉพาะบอสเท่านั้นครับที่เกิดออกมาให้เราสู้นะครับต่อมาเป็น Close Unit Challenge นะครับก็คือตัวละครแรกเนี่ยเราจะวางตรงไหนก็ได้ครับแต่ตัวละครถัดมาเนี่ยต้องวางอยู่ในวงของตัวแรกเท่านั้น อันนี้ก็แปลกเช่นกันครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ต่อมาเป็น Far Unit Challenge ครับคล้ายๆกันครับอันนี้ตัวแรกจะวางตัวไหนก็ได้ แต่ว่าตัวละครอื่นเนี่ยต้องวางอยู่นอกระยะของตัวแรกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง น่าจะอันนี้น่าจะยากกว่าอันที่แล้วอีกนะครับ Trade and Spirit Disable Challenge ครับก็คือ Trade กับ Spirit เนี่ยใช้ไม่ได้ ก็อันนี้เนี่ยน่าจะทำให้ผู้เล่นที่ไม่มี Almighty อะไรเงี้ยสามารถเล่นโหมดนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแบบทุกคนเนี่ยเท่ากันหมดเลย ต่อมาครับเป็น Challenge One in the Chamber Challenge ครับก็คือวางตัวละครได้ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะวางกี่ตัวก็ได้ครับ ก็คือแต่แบบเอาโคโจมาหนึ่งตัวเงี้ยโคโจวางได้สองเนี่ยแต่โหมดนี้จะวางได้เรื่อยๆเลย อีกอันหนึ่งก็เป็น Summon Clone ครับก็คือฆ่าแล้วมันก็เกิดโคลนครับคิดยังไง Challenge ก็กด yes ไปนะครับ ผมว่ามันก็เจ๋งดีครับแล้วก็มี Story ใหม่ครับ Story Realm ใหม่นะครับหก Story Map นะครับ แล้วก็แต่ละ map ก็ drop แต่โทเค็นอันนี้เป็นรูปโทเค็นนะที่เขาหมายถึงที่มี สาม อัน ต่อมานะครับเป็น Infinite Challenge ใหม่นะครับ โดยที่ Infinite Challenge เนี่ยเขียนไว้เลยครับว่า each map นะครับจะมี Infinite Challenge Mode นะครับ โดยรูปแบบการทำงานครับฟังก์ชันของมันเนี่ยก็คือทุก สิบห้า wave เนี่ยจะมีให้เราเลือก modifier ครับหรือก็คือของแต่งนะครับ น่าจะคล้ายๆกับ Event Halloween ของ เอ เอ นะครับ โดยที่ modify นะครับก็จะ stack สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้เราลงได้แบบต่อเรื่อยๆ แล้วก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นกันนะครับ โดยจะมีเป็น leaderboard ให้ด้วยนะครับจากตัว Infinite ใหม่ โดยต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของไอเทมใหม่ครับเป็น New Realm Item ครับ อย่างแรกจะเป็น Wave Skipper นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับข้าม wave ได้ครับ เขาบอกว่าจะมีประโยชน์มากๆเลย useful สำหรับในโหมด Infinite Mode นะครับ ก็น่าจะอยู่ในไอเทม Realm นั้นนะครับเป็น Realm Item ต่อมาเป็น Portal Hardening Item นะครับ เป็นไอเทมที่จะทำให้ Portal ของเลยนะครับ สามารถลงซ้ำได้ครับ คือการันตี drop Portal ตัวเดิมนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราเอาไปลง Mythic เนี่ย มันก็จะ drop Portal Mythic มาถ้าเกิดเราได้ตัว Secret นะ ผมเลยสงสัยว่าถ้าเราไปใช้กับประตู Secret ที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ มันจะให้ Portal มาอีกรอบหนึ่งไหม มันทำให้เราได้ตัวละครสองตัวหรือเปล่า ก็ต้องไปรอดูกันในเกมทีนะครับ Limited Breaker นะครับ อันนี้เป็นไอเทมที่ทำให้เพิ่ม Level Cap นะครับ หรือก็คือ Level ของตัวละครนะครับว่าเราสามารถอัพได้ถึงเท่าไหร่ ก็น่าจะเพิ่มจาก เจ็ดสิบ นะครับ ขึ้นไปดีครับ แต่ว่าก็น่าจะปรับเพิ่มมาแล้วแหละเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยเลย ต่อเป็น Alternate Key นะครับ ก็เป็นไอเทมก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปว่าเอาไปใช้สำหรับเข้าออกโลกนะครับ ต่อเป็น Alternate เอ่อ Theater นะครับ ก็ดึงตัวละครกลับมานะครับ ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับตัวอัปเดต ห้า นะครับ ที่มี planner ไว้ครับ ก็อันนี้จะเป็น ตามโพลนะครับ Final Poll เขาจะเอาไปอัปเดตอีกทีนึง ก็ต้องไปโหวตกันนะครับ เพื่อให้เกมมันปรับเปลี่ยนได้ ตอนเป็น Infinite Challenge ใหม่ อ่ะเหมือนผมพูดไปก่อนหน้านี้ เป็น หก New Game Mode ตัวละครใหม่ สิบเอ็ด ตัวนะครับ มีแบนเนอร์ใหม่ สาม อัน แล้วก็ สาม ทางให้เราเลือกฟาร์มนะครับ แล้วก็เป็น Battle Pass ใหม่ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของไอเทมใหม่ที่ผมเพิ่งพูดไปก่อนหน้านี้เลยครับ พวกข้าม wave Portal เล่นอีกซ้ำหนึ่งอีกรอบหนึ่งอะไรนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งในตัวของ key เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีการไปโหวตกันเพิ่มมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีอ่า debuff Requiem นะเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลย แล้วก็เป็นอีกอันข้างล่างนี่ครับ ก็เขาถามว่าเราควรใช้เป็นระบบกุญแจเหมือนเดิมไหมที่จะว่าเคลื่อนย้ายนะครับเหมือนผมอ่านไปช่วงต้นเนี่ยคือใช้เป็นกุญแจในการเข้าออกโลกนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยโหวตนะครับว่าอยากจะไม่อยากใช้กุญแจเลย มันดูค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ก็ดูจากโพลตอนนี้ก็น่าจะชนะนะครับจากการไม่ใช้กุญแจ โดยท้ายที่สุดนี้นะครับผมจะมาเทียบให้ดูนะครับว่าแต่ละโพลเนี่ยเขาโหวตกันไปยังไงบ้างนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยครับคุณคิดเห็นยังไงกับ Alternate Realm นะครับ หลายๆคนนะครับ สองหมื่นสี่พัน โหวตนะครับ เห็นด้วยนะครับกับตัวโลกใหม่นะครับ คิดยังไงกับ Challenge นะครับ ก็เป็นชนะครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ชนะ คุณคิดยังไงกับตัว Infinite Challenge ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชนะนะครับ คิดยังไงกับไอเทมใหม่ก็ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ส่วนแล้วก็ทั้งหมดนะครับ อัปเดต ห้า เนี่ยเป็นอัปเดตที่ good ไหมครับสำหรับตัวคอนเซปต์ทั้งหมดนี้ถือว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หลายคนเห็นด้วยนะครับว่าเป็นอัปเดตที่ดี แล้วก็นะครับก่อนหน้านี้ผมพูดไปอ่ะเราจะมา buff นะครับตัวของ Requiem ก็คือตัว trade นะครับ trade Requiem เนี่ยมันค่อนข้างไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ หลายคนเลือกจะใช้ Almighty มากกว่าถึงจะตัวละครวางได้ สี่ ตัวเนี่ยก็ยังไปเลือกใช้ Almighty นะครับ ถือว่า buff ก็ดีแล้วครับตัว buff อันนี้ ต่อมาอันสุดท้ายก็อยากใช้กุญแจเข้าออกไหม สรุปและก็น่าจะอยากให้ทุกคนก็น่าจะไม่อยากใช้กุญแจนะครับ น่าจะเอาลงกุญแจออกไปเลย ก็คงมีมานี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปปักหมุดไปให้ในคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย